บ้านเรามันแสดงว่ามันไม่มีความยุติธรรมเลย ดิฉันไม่ใช่นักกฎหมาย แต่ดิฉันก็รู้ว่ามันไม่ยุติธรรม คนเราเนี่ยถ้าปฏิบัติต่อใครอย่างไร มันต้องปฏิบัติให้เหมือนกัน แต่มันมีความไม่ยุติธรรมกับพี่น้องเกษตรกร เดิมทีเนี่ย ธกสเรารู้อยู่แล้วว่าเงินที่จะให้พี่น้องเนี่ย ตอนนี้เนี่ยรัฐบาลจะเอามาจ่ายไอ้เงิน อะไรเนี่ยนะคะ ที่จะเอาเงินมาจ่ายคนละหมื่นคนละหมื่นเนี่ย เงินเขายังไม่พอมันมีก้อนหนึ่งที่จะไปยืมธกส ธกสก็บอกว่าเงินเขาเนี่ยมันน้อย ที่วันก่อนเนี่ยก็พูดนะคะว่า รัฐบาลไหนก็ยืมเข้าไปเยอะแล้ว รัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยนะคะ เอาไป จำนำข้าว เป็นหนี้ธกสเอาไว้เนี่ยนะคะ หนี้เก่าเนี่ย สองแสนสี่หมื่นหกพัน ล้าน หนี้ใหม่เนี่ยนะคะ เขาจะเอาใหม่เนี่ยที่ที่ เงินหมื่นเนี่ยจะเอาหมื่นเจ็ด แสนเจ็ดหมื่นสี่พันล้าน รวมแล้วมันก็จะเป็น สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ล้าน แต่ที่ยิ่งลักษณ์ไม่ได้จ่ายเอาไว้เนี่ยนะคะ สี่แสนกว่าล้านเนี่ย คุณประยุทธ์ตอนคุณประยุทธ์เป็นนายก จ่ายไปแล้ว จ่ายให้ สามแสนเจ็ดหมื่น ล้าน ตอนนี้ถ้ายืมเนี่ยนะคะ กลายเป็นว่าคุณจะต้องเป็นหนี้ธกส หกแสนหกหมื่น ห้าร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท เมื่อวันอังคารนี่เอง เมื่อวานนี้เอง โฆษกรัฐบาลออกมาประกาศว่า ไอ้หนี้ที่จะช่วยซื้อให้เกษตรกร ยกเลิกให้หมดเลย แล้วต่อไปนี้เนี่ย ธกส ยึดหนี้ยึดที่ได้เลย พี่น้องถ้ายึดที่ไปแล้วที่เกษตรกรเราไม่มีที่ กองทุนฟื้นฟูเนี่ยมีหน้าที่รักษาที่ดินไว้ให้พี่น้องเกษตรกร เพราะฉะนั้นไอ้นโยบายเนี่ยดิฉันท้วงทั้งนั้นแหละ เวลาจะหาเสียงมา พักต้นพักดอกพักหนี้ พักแล้วหนี้ก็ยังอยู่ต้นอยู่ดอกอยู่ มีประโยชน์อะไร พี่น้องเกษตรกรก็เหมือนเดิม ถ้าจะลดคุณก็ลดให้ เห็นไหม ขนาดเงิน สี่หมื่นหกพัน ล้านที่ท่านนิพิฏฐ์พูดเมื่อกี้เนี่ย ยังเก็บไปแค่ล้านเดียวอ่ะ พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเป็นคนจ่ายหนี้ไม่มี ไม่ คือจ่ายไม่มีหยุดน่ะ ถึงเวลาก็จ่าย ยกเว้นไม่มี ไม่มีจะให้เขาจ่ายได้ยังไง พอมาถึงตอนนี้เนี่ย รัฐบาลชุดนี้เพิ่งเข้ามานะคะ แล้วก็บอกว่ากองทุนฟื้นฟูเนี่ย นโยบายที่พักชำระหนี้หรือว่าตัดหนี้ครึ่งหนึ่งเนี่ย ช่วยหนี้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย ไม่เห็นมันสำเร็จเลย ผ่านไปสิบเจ็ดปีเกษตรกรก็ยังเป็นหนี้หนี้มันก็คือหนี้ไง เขาก็ทยอยจ่ายไม่ใช่ไม่จ่ายจะให้จ่ายปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหมดได้ยังไงก็กว่าเขาจะขายของได้กว่าเขาจะทำอาชีพทั้งหลายกว่าเขาจะเพาะปลูกกว่าจะทำอะไรได้แล้วเขาก็ต้องไปขายมันก็ต้องผ่อนปรนให้เขา ไม่ผ่อนปรนเขาก็ตายสิในขณะที่หนี้ทั้งหลายเนี่ยเอกชนทั้งหลายเนี่ยเขาก็ยังมีการเจรจาหนี้กันได้แล้วเราเป็นหน่วยงานของรัฐเราไม่ช่วยเขาได้ไงพอมาถึงตอนนี้ไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้เนี่ยเพิ่งประกาศเนี่ยคุณชัยเนี่ยโฆษกรัฐบาลเนี่ยเพิ่งประกาศเมื่อวานนี้เองบอกว่าต่อไปนี้ หนี้ของเกษตรกรให้ธกสยึดได้เลย รัฐบาลนี้เข้ามาเนี่ย ท่านก็รู้ท่านเป็นคนบอกดิฉันเองว่าไอ้เงินหมื่นที่จะจ่ายเนี่ยเป็นดิจิตอลเป็นอะไรเนี่ยเพราะท่านเป็นคนบอกเองว่าเขาไปซื้อเอาไว้แล้วไอ้ไอ้บิตคอยอะไรเนี่ยไปซื้อเอาไว้แล้ว แล้วถ้าเวลาไปเอาเงินเขาออกมาก็ต้องเสียดอกให้เขาเวลาเอาเงินไปใช้คืนก็ต้องเสียดอกให้เขานายกกับไอ้ นายมันอะซื้อเอาไว้แล้วขาดทุนตอนเนี้ย ก็เลยจะมาเอาเงินหมื่นนี่แหละ รายใครก็บอกว่าคุณก็เอาเงินรัฐบาลไป ได้เงินสดจ่ายเงินสดไปเลยสิ เราก็อยากได้เงินสดนะ ปรากฏไม่ได้จะต้องผ่านไอ้บิตคอยอะไรเขานี่แหละเดี๋ยวก็เรียกไม่เป็น เพื่อที่จะไปจ่ายใช้หนี้ให้ตัวเอง เอาประโยชน์ทุกอย่างเอาเปรียบประชาชนทุกอย่างโครงการทั้งหลายคิดออกมาเนี่ยเพื่อแก้ปัญหาของตัวเอง แล้วถึงเกษตรกรเนี่ยไม่สนใจใยดี ทำมาสิบเจ็ดปีไม่เห็นแก้ได้โอ้ยบางคนเนี่ยมันมีหนี้ไปตลอดชีวิตก็มี คุณจะมาหวังว่าสิบเจ็ดปีให้เขาใช้หนี้หมดได้ยังไง เนี่ยประกาศออกมาแล้วค่ะ สิบเจ็ดปีเพื่อให้ยกเลิกให้ธกสยึดที่ได้เลยทวงหนี้แล้วก็ยึดที่เกษตรกรได้เลยเราต้องช่วยกัน เนี่ยรัฐบาลนี้เนี่ยมันมองหาแต่อะไรที่จะทำประโยชน์เป็นเงินเป็นทองเอื้อให้กับตัวเองได้ เงินหมื่นนั่นก็เรื่องหนึ่งแล้วนี่ตอนนี้กำลังจะเอาหนี้เกษตรกรเราก็รู้เกษตรกรก็เป็นหนี้กันทั้งปีทั้งชาตินั่นแหละพี่น้อง แต่มันก็ต้องช่วยกันไม่ช่วยได้ยังไง อาชีพเขาไม่ใช่เขาจะเป็นเงินถุงเงินถังเงินหมื่นซะที่ไหนเนี่ยความยุติธรรมเนี่ยมันไม่มีไงเราถึงต้องมาขึ้นเนี่ยมันต้องเซฟกระบวนการยุติธรรมกระบวนการยุติธรรมเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยเราจะเข้าใจว่าเป็นข้อกฎหมายทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายอันเดียวกัน พอมาถึงเกษตรกร ทุกคนคุณก็ต้องดูแลก็เหมือนกันรัฐบาลนี้ให้อีกรัฐบาลหนึ่งไม่ให้ได้ยังไงเพราะฉะนั้นก็บอกท่านทั้งหลายท่านเตรียมเลยท่านมีที่ต้องไปอีกเยอะต่อจากนี้ไป จำเลยเรามันมีข้อหาเยอะพี่น้อง